วันนี้รีวิวคู่นี้ครับแทน ASICS Gel Nimbus 25 ครับ เปลี่ยนใหม่จนหมด จนเราจำไม่ได้เลยครับเพื่อนๆ เป็นยังไงเดี๋ยวมารีวิวตามกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับละคู่นี้ได้เวลาละ ASICS Gel Nimbus 25 นะครับ ที่ผมบอกว่ามันเปลี่ยนใหม่หมดเลยเนี่ย เพราะว่าตั้งแต่รุ่นแรกเมื่อ 25 ปีที่แล้วนะครับ 1999 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ 25 ปีตลอดมาของรุ่นนี้ Gel Nimbus เนี่ยครับ สิ่งที่มันมีอยู่นั่นก็คือเจล เป็นเทคโนโลยีที่อยู่มานานและ 25 ปีเพื่อนๆ 1999 ครับ แต่ตอนนี้เนี่ยรุ่นนี้เนี่ย 25 เนี่ยนะครับในมือผมเนี่ยนะครับ เจลมันหายไป ตอนแรกที่ผมเห็นผมก็ตกใจ เอ๊ะแล้ว เจลไปไหนอ่ะ นะฮะ เดี๋ยวเป็นยังไงนะ ก็มาว่ากันนะครับ มาจอจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้ก่อนดีกว่านะครับ ว่ารองเท้ารุ่นนี้นี่มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ข้อที่ 1 เลย เจลที่หายไป มันไม่ได้หายไปไหนนะเพื่อนๆ จริงๆแล้วเนี่ยเขาได้มีการปรับเจลให้มันเป็นชื่อใหม่นะครับ มีชื่อว่า Pure Gel นั่นเองครับ Pure Gel จะเป็นเจลที่อยู่ในส้นเท้าซ่อนอยู่ ปกติแล้วเจลมันจะอยู่ข้างหน้า จะมี อยู่บริเวณส้นเท้านี่แหละครับ แต่มันก็จะมียื่นออกมาให้เราเห็นเล็กน้อยว่ามีเจลอยู่ตรงนี้นะ อยู่ที่บริเวณฝ่าเท้านะครับ ก็จะมีอยู่ตรงนี้นิดนึงอะไรเงี้ย ก็จะมีให้เราเห็น ครั้งนี้เนี่ยซ่อนหมดไม่เห็นนะครับ แต่จะอยู่ด้านในส้นเท้านะครับ ซ่อนอยู่นะครับ แล้วก็2ก็คือตัวพื้นชั้นกลางตัวโฟมเนี่ย โฟมเนี่ยใช้ FlyteFoam Blast Plus Eco นะครับBlast Plus Eco นะครับ ต่างจากรุ่นที่ 24 เนี่ยใช้ FlyteFoam Blast Plus เฉยๆนะครับ รุ่นนี้เพิ่ม Eco เข้ามานะครับ แล้วก็จุดที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากในรุ่นที่ 24 นั่นก็คือปริมาณของพื้นชั้นกลางก็คือ midsole ชั้นนี้แหละฮะ ชิ้นนี้แหละฮะ มีมากขึ้นถึง 20% นะครับ ปรับ drop ให้เหลือแค่ 8 มิลลิเมตรนะครับ ส้นเท้าสูงที่ 41.5 นะครับ ปลายเท้าสูง 33.5 นะครับ จากเดิม Nimbus 24 นะครับ drop จะอยู่ที่ 10 มิลลิเมตรนะครับ ส้นเท้าจะสูงที่ 37.5 แล้วก็ปลายเท้าจะสูงที่ 27.5 นะครับ มีการปรับ ตัวพื้น midsole ปรับขนาด drop ให้ลดน้อยลงนะครับ ถัดมาก็คือ upper ผ้าถักนี่ upper ผ้าถัก Engineer Knit นะครับ ที่น่าสนใจนะครับ เป็นผ้าถักยืดกระชับนะครับ โดยเฉพาะบริเวณลิ้นรองเท้าแล้วก็ห่วงตรงส้นเท้าตรงนี้ที่เพิ่มเติมมาเห็นไหมเนี่ยมัน ไอตัวรองเท้ามันดำกลัวเพื่อนๆไม่เห็นจังเลยนะพื้นชั้นนอกก็เป็น AHAR Plus นะที่อยู่ในรองเท้าของ ASICS แทบทุกรุ่นเลยนะครับอ่ะทีนี้มาดู1ตัวหมุนตัว1รอบเพื่อดูดีไซน์ของมันมีการปรับใหม่ทั้งหมดนะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูหน่อยนะครับ ผมกลัวเพื่อนๆไม่เห็นจังเลย เพราะว่ารองเท้าสีดำมาก เห็นนะ นี่แบบนี้นะฮะ นี่นะครับ ปรับหมุนตัวดู1รอบ ดีไซน์เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นตั้งแต่ภาพรุ่นแรกเลยนะลองดูรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกเป็นแบบนี้ นะฮะ แล้วก็รุ่นแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเขาก็จะมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ จนถึงรุ่นที่24เนี่ยก็เริ่มมีการปรับโฉมเล็กน้อยแล้วพอรุ่นนี้เนี่ยปรับใหม่หมดเลยนะครับ ดู เห็นไหมนี่ผมยืนอย่างนี้เนี่ยจะได้เห็นนี่นะนี่ นะครับดีไซน์เป็นแบบนี้นะครับโค้งกลมกลึงสวยงามมากนะครับ คู่ที่อยู่ในมือผมเนี่ยเป็นสีแพลตินัมนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีความโดดเด่นของการใช้เฉดสีนะครับถ้าเพื่อนๆจำได้ก็คือตัวของ Nova Blast 3 ที่ผมเอามารีวิวก็จะเป็นแพลตินัมเหมือนกันเขาจะใช้เฉดสีเขียว turquoise ตรงนี้แล้วก็ไล่เฉดกับสีเงินตรงนี้ให้มันดูสวยงามนะครับแล้วก็ upper ก็จะเป็นสีดำทั้งหมดมี โลโก้เป็นสีเงินแบบนี้นะครับ สีดำเรียบแบบนี้เนี่ยก็ใส่ไปทำงานได้ดูสุภาพดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับรอบตัวห่วงบริเวณส้นเท้าเป็นยางยืดเป็นผ้ายืดนะครับผ้ายืด ที่เป็น Engineered Knit แล้วก็บริเวณ ลิ้นรองเท้าก็จะเป็นผ้ายืดเหมือนกันยืดหยุ่นกระชับดีมากนะครับ ผมชอบ feeling การสวมใส่คู่นี้มากเลย ทีนี้เดี๋ยวมาต่อเรื่องของการสวมใส่บ้างดีกว่านะครับว่าผมใส่คู่นี้เป็นยังไงบ้างนะครับจริงๆผมใส่มาสักพักใหญ่ๆแล้วแล้วก็เอาไปซ้อมระยะไกลมาด้วยนะครับคือประมาณ20กิโลไปฟังกันนะครับว่าผมมีความคิดเห็นยังไงบ้างจากการซ้อม20กิโลครับผม
ตอนนี้ก็ระยะทาง เท่าไหร่เอ่ย
20.15 กิโลเมตร สำหรับรองเท้า ASICS Gel Nimbus 25 ครับ ต่อไปก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะฮะสำหรับรองเท้ารุ่นนี้ที่ได้มีโอกาสทดสอบวิ่ง ระยะยาว ทีเดียว 20 กิโลเมตร ก็จริงๆ คู่นี้ใส่มาสักพักแล้วครับ ใส่ทั้งในชีวิตประจำวันด้วยก็คือใส่เดินไปทำงาน ไปเดินเล่นไปทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ใส่ซ้อมทั้ง Easy แล้วก็มีซ้อมทำความเร็วนิดหน่อยนะอย่างเช่นพวก Tempo อะไรพวกนี้ครับ รวมๆเนี่ยถ้ารวมวันนี้ด้วยอีก 20 โลเนี่ยก็จะประมาณสัก 60 โลได้ละนะครับ ก็เลย มาแชร์ความรู้สึกหลังจากใส่คู่นี้ก่อนนะครับ เอา feeling ของการสวมใส่ก่อนละกันคู่นี้นะครับ การสวมใส่ดีมาก feel ดีมากๆครับเพื่อนๆหน้าผ้าโอบกระชับเท้าเข้ารูปได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ ผมเป็นคนหน้าเท้าปกติใส่คู่นี้ก็ขยับนิ้วเท้าได้ ค่อนข้างอิสระ คือมันมีพื้นที่บริเวณ หน้าเท้าเนี่ย พอดีพอดีไม่ได้กว้างมากนะครับ แต่ก็พอดีมาก จริงๆ รุ่นนี้เนี่ย Gel Nimbus 25 เนี่ยนะครับผมเห็นเว็บต่างประเทศก็จะมี ทั้งหน้ากว้างแบบ 2E 4E ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนเท้าหน้ากว้าง ก็อาจจะรอให้ ASICS Thailand เขานำเข้ามาขายก็แล้วกัน แต่มีหน้ากว้างแน่นอนผมเห็นแล้วมีในต่างประเทศมีแน่นอนนะครับ แต่นั่นคู่นี้เป็นหน้าเท้าปกตินะครับ ใส่ได้สบายมากนะครับ แล้วก็ วิ่งวันนี้ 20 โล ไม่อบร้อนนะครับ สบายเท้า นะ โอเคมากๆเลย feel ดีมากๆเลย การสวมใส่กระชับเวลาวิ่ง upper ยืดหยุ่นได้ดีนะครับ วิ่งแล้วก็ติดเท้าตลอดนะครับ เร่งความเร็วขึ้นมาสักประมาณ pace 5 5 ครึ่งก็ติดเท้ามาตลอด ไม่ได้รู้สึกว่ามันหลุดออกจากเท้านะครับ ก็ถือว่า upper ออกแบบมาได้ดีมากกระชับดีมากนะครับ หน้าผ้ายืดหยุ่นโอเค วิ่งแล้วส้นหลุดไหมไม่หลุดนะครับ ผมใส่ผูกเชือกจนถึง runner loop เชือกเส้น รูเชือกรูสุดท้ายช่องสุดท้ายนะครับ ก็รัดได้กระชับ วิ่งไม่มีส้นหลุดนะฮะ วิ่งได้ตลอดนะครับโอเคอ่ะอันนี้เรื่องของ feel เรื่องการสวมใส่แล้วนะประมาณนี้นะครับ ถัดมาก็คือตัวของโฟมบ้างโฟมใช้ FlyteFoam Blast Plus นะ ซึ่ง มันหนาขึ้นกว่ารุ่นที่แล้วนะครับ รุ่นที่แล้วผมได้มีโอกาสย่ำนิดเดียว คือลองสวมมาแล้วก็ย่ำไปนิดนึงอ่ะแล้วก็รู้ว่าแม่ง มันนุ่มมากอ่ะมันนุ่มจนยวบลงไปนิดนึงอะฮะแต่คู่นี้เนี่ยปรับมาแล้ว firm มันกำลังดีมาก มันนุ่ม แล้วมันไม่ยวบนะมัน feel มันกำลังดี วิ่งแล้วก็ไหลได้ไปเรื่อยๆ สบายๆนะครับ support ได้ดีทีเดียวนะครับ ตัวเจลเนี่ย เอาจริงๆ ผมไม่ได้ลงส้นเท้า รู้สึกถึงตัวเจลบ้างไหมเนี่ยนะครับ ถ้าเดินลงส้นเท้านี่ก็จะรู้สึกนุ่มกว่าลงหน้าเท้านิดหนึ่ง มันก็อาจจะมีตัวเจลก็จะช่วยเสริมความนุ่มให้กับตัวโฟมได้ในระดับหนึ่งเนี่ยถ้าเราเดินนะ แต่ผมไม่ได้วิ่งลงส้นเท้าไง ก็เลยไม่ค่อยได้ feel นั้นเท่าไหร่ ลงบริเวณกลางเท้าถึงหน้าเท้ามันจะไม่ได้ feel นุ่มเหมือนตอนเดิน แต่เดินนี่จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันนุ่มกว่าตอนวิ่งเพราะเราเดินแล้วลงส้นเท้าแบบนี้นะเพราะนั้นก็ถ้าเราใส่ในชีวิตประจำวันเนี่ยผมว่ามันก็ช่วย support ได้ดีนะครับ แล้วก็นุ่มเดินได้สบาย เดินได้ไกล นี่ลังเลเลยเหมือนกันนะว่าไปญี่ปุ่นเดือนมีนาคมเนี่ยครับจะหารองเท้าสักคู่หนึ่งแบบเอาคู่เดียวจบนะ ใส่วิ่ง Cityrun ที่ญี่ปุ่นด้วยไม่รู้จะวิ่งได้แบบนั้นหนาว แล้วก็เดินไปเที่ยวไป Universal ไปที่นู่นที่นี่ไปกับลูกนะครับ ก็ไอ้คู่นี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเดินแล้วนุ่มสบายเท้าดีนะฮะ feel โฟมก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้ ถ้าคู่นี้ผมแนะนำว่าเหมาะกับใครเนี่ยนะครับเพื่อนๆ คือที่ผ่านมาเนี่ย คู่นี้ Nimbus เนี่ยครับมันเป็นรองเท้าตัวท็อปที่สุดสาย cushion รองรับแรงกระแทกของ ASICS สำหรับคนเท้าปกตินะ คือถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ ถามผมเข้ามาว่าเฮ้ยผมอยากจะมีรองเท้าดีๆสักคู่หนึ่งอ่ะ จะซื้อรุ่นไหนดี แบรนด์อะไรดีนะถ้าไม่มีแบรนด์ในใจ ผมก็มักจะเชียร์ ASICS นะครับแล้วก็บอกว่าถ้าเป็นเท้าปกติก็ ถ้างบถึงนะฮะก็จัด Nimbus ไปเลย นะครับรับประกันได้ ว่าใส่วิ่งแล้วจะประทับใจ คือถ้าคุณเป็นมือใหม่ไม่เคยลองรองเท้าวิ่งอะไรมาก่อนเลยนะ
คุณก็จะไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับรองเท้ายี่ห้ออื่นไง เพราะนั้นคู่นี้ ลองใส่ดูนะครับ มันจะโอเคมาก แต่ถ้าเกิดใครใส่มาแล้วสักพักหนึ่งใครวิ่งมาแล้วสักพักหนึ่งนะครับ วิ่งมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย นะ รุ่นนี้ ถามว่าเหมาะไหม ผมว่าอยากให้ลอง เพราะว่ามันปรับเปลี่ยนอะไรมาใหม่หมดนะครับ เราจะได้สัมผัส ASICS ในอีกมุม ในรูปแบบใหม่ ที่เขาได้มีการปรับมีการพัฒนาขึ้นมานะครับ บางคนอาจจะเคยลอง ASICS รุ่นเก่าๆมาแล้วก็จะบอกบ่นว่าหนักบ้าง มันไม่เด้งบ้าง มันไม่รองรับแรงกระแทกไม่ค่อยดี มันรองรับกระแทกดีแต่มันไม่ค่อยเด้ง มันหนักอะไรเงี้ย ก็อยากให้เปิดใจมาลองคู่นี้ดู เพราะว่าคู่นี้ ถึงมันจะมีน้ำหนักแต่มันไม่ได้หนักมากขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ความนุ่มความเด้งที่โฟมมันมีให้เนี่ย ตัว FlyteFoam Blast Plus ตัวนี้เนี่ยครับ ก็ช่วยให้เราวิ่งได้สบายขึ้นนะมันไม่ได้รู้สึกหนักและถ่วงเท้าเท่าไหร่นักนะผมวิ่ง pace วิ่งนี่ 20 โลวิ่งประมาณ pace 6 นิดๆนะครับ วิ่งได้กำลังสนุกเลย พอขยับความเร็วขึ้นสัก pace 5 5 ครึ่งเนี่ยนะครับ ขึ้นระดับ tempo นะเนี่ย ก็ยังพอได้นะเพื่อนๆนะ อาจจะรู้สึกหน่วงเท้านิดนึงครับ ก็ต้องยอมรับว่ารองเท้าที่เป็นสาย support สาย cushion เนี่ย เราเร่งความเร็วขึ้นไปเนี่ย ด้วยความที่น้ำหนักมันเยอะ มันก็จะรู้สึกถ่วง มันจะไม่มัน มันจะไม่สนุกเท่ากับพวกรองเท้าที่เป็นแบบสายซิ่งแบบ fast training อะไรแบบนั้นเลยนะ พวกนั้นก็จะน้ำหนักเบาสักประมาณ250 อะไรแบบเนี้ย คู่นี้มันเกือบ300นะ เพราะนั้น มันเป็นคนละประเภทกัน แต่ก็ถามว่าใช้ทดแทนได้ไหมอ่ะ ทดแทนได้นะครับ นะ ก็ประมาณนี้ครับใครที่เป็นแฟนประจำของ ASICS นะครับ ใช้ Nimbus มาทุกรุ่น ผมก็แนะนำว่าไปต่อรุ่นนี้ได้เลยสบาย คุณจะได้พบความ แตกต่างแล้วก็รูปลักษณ์ใหม่ดีไซน์ใหม่ของ ASICS Nimbus นะฮะ ใครที่ไม่เคยลองก็อยากให้เปิดใจมาลองดู หรือใครที่เคยลองแล้วแล้วรู้สึกว่าไม่ประทับใจตั้งแต่รุ่นแรกๆ ก็อาจจะให้มาลองคู่นี้ดูเปิดใจลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ คู่นี้ถือว่าเป็นการปฏิวัติ ครั้งใหม่ของ ASICS อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทดสอบตรงพื้นเปียกชื้นครับ มันมีอาการลื่นนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนไหนใส่วิ่งบริเวณถนนที่เปียกต้องระมัดระวังที่ดีนะครับ
สำหรับคู่นี้นะครับ Gel Nimbus 25 นะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมก็คืออย่างที่บอกไปนะครับ drop อยู่ที่ 8 มิลลิเมตรนะครับ stack ความสูงส้นเท้า 41.5 หน้าเท้าสูง 33.5 ขนาด 10 US ผมใส่ตรงไซส์นะครับ 10 US คู่นี้ใส่ได้แบบสบายๆเลยนะครับ น้ำหนัก 302 กรัมในขนาด 10 US ราคาขายคู่นี้เป็น Platinum นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 6,900 บาทนะครับ ถ้าสีธรรมดาสีปกติเนี่ย 6,500 บาท ถ้าเป็นสีพิเศษอีกสีนึงก็คือ Light Show มันจะโชว์ความสว่างในเวลากลางคืน สะท้อนแสงนั่นแหละ 6,700 บาทนะครับ สีเยอะมาก เดี๋ยวเพื่อนๆดูสีนะ ผมไล่ให้ดูสี เยอะจริงๆ ถ้าเราอยากรู้ว่ารองเท้ามันจะมีสีอะไรออกบ้างนะครับ แนะนำว่าให้เข้าไปดูที่ asics.com/us เข้าไปดูที่ US ดีกว่า ในเมืองไทยบางทีสีมันยังขึ้นไม่ครบอะครับเพื่อนๆ เท่าที่ผมกวาดสายตาดูนะ สี รองเท้าของ Gel Nimbus 25 ตอนนี้เนี่ยครับที่วางขายแล้วที่อเมริกานะครับของผู้ชายเนี่ยจะมีอยู่ที่ประมาณ 10 สี 10 สีเลยนะเพื่อนๆสีดำล้วนก็มีสีเขียวสะท้อนแสงก็มีสีฟ้าที่เป็นตัวเปิดก็มีตัวเปิดตัวขายครับตัวที่เขาไปโปรโมทก็มีแล้วก็มีสีขาวที่ตัดพื้นด้วยสีเขียวอ่อนๆสีเทา ดำล้วนก็มีนะดำล้วนก็มีบอกไปแล้วยังดำล้วนมีดำและพื้นขาวก็มีนะครับ น้ำเงิน เข้มนะมีสีดำแล้วก็โลโก้เป็นสีเขียวสะท้อนแสงนะครับสีแดงสีแดงขาดไม่ได้นะ ถัดมาก็คือตัวของ Light Show Light Show จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะน้ำเงินแบบนี้น้ำเงินแล้วก็มีโลโก้ที่เป็นเหมือนจะเป็นดีไซน์สายรุ้งหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับราคาจะสูงขึ้นมานะครับ แล้วก็ หน้ากว้างมีไหมมีหน้ากว้างมีนะครับที่ผมเห็นหน้ากว้างตอนนี้มี extra wide มี3สีมีสีเทาสีดำแล้วก็สีฟ้านะครับ อ๋อมันมีหน้ากว้างแบบกว้างมากๆคือ extra wide แล้วก็มี wide ด้วย wide หน้ากว้างนะครับสีดำสีเทาแล้วก็สีฟ้าเช่นเดียวกันนะครับเอาเป็นว่า มีหน้ากว้างแล้วก็มี extra wide คือหน้ากว้างกว่าเดิม ก็ผมว่าน่าจะเป็น 2E กับ 4E แหละอันนี้ก็คือของ ผู้ชายนะผู้ชายส่วนของผู้หญิงล่ะมาดูซิของผู้หญิงมีสีอะไรบ้างนะครับ โอ้โหผู้หญิงมี11สี สีเทา สีดำสีดำสีขาวสีแดงสีชมพูไม่ใช่แดงมันไม่ใช่แดงมันเป็นแบบชมพูโอรสชมพูโอรสนะครับ สีเขียวขี้ม้า แล้วก็มี สีน้ำเงินสีม่วงสีชมพูวันบานเย็นเลยบานเย็นเลยนะฮะนะก็ประมาณนี้ครับ Light Show ก็มีเหมือนกันสีน้ำเงินแล้วก็มีตัวแพลตินัมที่อยู่ในมือผมนี่ก็สีนี้ครับราคาจะสูงกว่าหน่อยครับ 6,900 6,700 แล้วก็ 6,500 นะครับทีนี้ถ้ามาเปรียบเทียบกันบ้างครับมีเพื่อนๆหลายคนถามมาเหมือนกันผมเองก็สงสัยนะครับว่าไอ้รุ่นนี้เนี่ยจริงๆสเปคเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยครับมันใกล้เคียงกับรุ่นนี้มากเลย ในมือผมนี่ Nova Blast 3 ซึ่ง ASICS ก็ทำออกมาได้ดีมากๆแล้วนะครับ Nova Blast 3 ก็ใช้ FlyteFoam Blast นะครับคู่นี้เจล 25 ก็ใช้ FlyteFoam Blast เช่นเดียวกันนะครับราคาขายคู่นี้เนี่ยในไทยนะขายอยู่ที่ 4,900 นะครับคู่นี้ 6,500 ต่างกันเกือบ 1,600 ต่างกัน 1,600 เลยนะครับ สิ่งที่มันได้มาจาก 1,600 ที่ต้องจ่ายไปก็คือ 1 มันมี Pure Gel มันมีเจลเพิ่มขึ้นนะครับมี Upper ที่ต่างกันความการสวมใส่ของตัว Upper เนี่ยผมบอกได้เลยว่า Feeling ในการใส่นี่ต่างกันมากนะครับคู่นี้ Gel Nimbus 25 เนี่ยใส่สบายกว่าเยอะมากๆทีเดียวนะครับ Feeling ดีมากการสวมใส่ดีมากๆนะครับ Upper ทำมาได้ดีกว่าคู่นี้ Upper เป็นแบบผ้าถักเฉยๆธรรมดาไม่ได้กระชับอะไรมากเท่าไหร่นักนะครับถ้าเทียบกับคู่นี้แล้วคู่นี้ดีกว่าเยอะนะครับน้ำหนัก คู่นี้ 264 กรัมนะครับ เบากว่าเกือบ40 กรัมเลยนะเพื่อนๆนะครับ คู่นี้มันเหมาะ Daily Trainer ที่ใช้ซ้อมได้หลากหลายกว่านะครับ Nova Blast 3 เนี่ย จะใช้ซ้อมแบบ Easy Long Run Recovery หรือจะซ้อมทำความเร็วก็พอได้นะครับ พอได้สบายๆเลยว่า 264 กรัมเนี่ยใส่ซ้อมทำความเร็วได้นะครับ แต่คู่นี้ 300 กรัมอาจจะหน่วงหน่อยนะครับ ถ่วงขานิดหน่อยเวลาที่จะซ้อมทำความเร็วนะครับ โฟมหนา อันนี้หนาน้อยกว่านะครับ 31 23 นะครับ เพราะคู่นี้ 41 33 นะ โฟมหนากันกว่ากันเยอะ คู่นี้หนากว่านะครับ support ดีกว่านะ ก็เป็นสิ่งที่เปรียบเทียบระหว่าง 2 รุ่นนี้นะครับ ระหว่าง Gel Nimbus 25 กับ Nova Blast 3 เพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงกับ 2 รุ่นนี้ก็คอมเมนต์บอกด้วยละกันนะครับ ถ้าผมจะแนะนำก็คือว่าถ้าเพื่อนๆ มีงบถึง 6,500 อาจจะไปรุ่น Gel Nimbus 25 ไปเลยนะครับ อยากได้รองรับรองเท้าที่มันรองรับแรงกระแทกได้ดีนะครับ ก็คู่นี้จบได้นะครับ ไม่ได้เน้นซ้อมทำความเร็ว ซ้อม speed อะไรพวกนี้มากนักคู่นี้จบได้เลยนะครับ ถ้าใครมีงบไม่ถึง ก็คู่นี้ได้นะ Nova Blast 3 ก็สามารถใช้ทดแทนกันได้นะครับ feeling ใกล้ๆเคียงกันนะครับ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะครับ ผมเล่าประวัติของ Nimbus ให้นิดนึงละกันนะเพื่อนๆ พอดีผมเข้าไปที่เว็บไซต์ของ ASICS นะครับ เป็นของอเมริกานะ ที่ในประเทศไทยไม่มีนะครับ เขาก็จะมีหน้าเว็บไซต์ที่แนะนำเกี่ยวกับประวัติของตัว Gel Nimbus ให้เราได้รู้จักกันนะครับ ก็เลยเข้าไปดูครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก็หยิบเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังก็แล้วกันนะครับว่า Nimbus เนี่ยชื่อนี้นะครับ มันแปลมาจากภาษาละตินที่แปลว่าก้อนเมฆครับ คู่นี้ก็คือได้รับแรงบันดาลใจมาจากก้อนเมฆที่อยู่บนท้องฟ้านะครับ ภาษาอังกฤษก็คือถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะ <laughs> Cumulonimbus Cloud เป็นก้อนเมฆที่เป็นอิสระนะครับ ไม่มีข้อจำกัดในด้านการเคลื่อนไหว ก็เป็นที่มาเป็น inspire สำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ นั่นก็คือชื่อ Gel Cumulus เพื่อนๆเคยได้ยินชื่อไหม Gel Cumulus Nimbus จะเป็นตัวท็อปที่สุด แล้วก็จะมี Cumulus ที่รองลงมานะครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันสำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับสำหรับตัวผมเองนั้นก็ผูกพันกับรองเท้ารุ่นนี้มาพอสมควรทีเดียวนะครับ เพราะว่า รองเท้าวิ่งคู่แรกในชีวิตเนี่ยที่ซื้อก็คือ Gel Nimbus 9 นะครับวันนี้25 นะ เกือบ 16 ปีแล้วเนี่ย โอ้โห นี่นานเหมือนกันนะเนี่ยเรานะ ตอนนี้เขาก็เอารุ่นที่ 9 เนี่ยเอามาปรับดีไซน์ใหม่นะครับ ให้มันเป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้น เหมาะสำหรับการใส่เที่ยวอะไรพวกนี้มากขึ้นนะ ปีที่แล้วผมไปเจอมาแล้วคู่นี้ผมอยากได้มากเลย ก็แต่ก็ลังเลอยู่นะว่าจะซื้อมาเก็บดีไหม หรือว่าจะปล่อยให้มันผ่านไป เพราะว่ารองเท้าเราก็เยอะอยู่เต็มบ้านอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ประวัติอ๋อตอนนั้น Gel Nimbus 9 ราคาไม่ได้ราคานี้นะเพื่อนๆ 6,000 ตอนนี้เขาขาย 6,500 ใช่ไหม ตอนนั้น Gel Nimbus 9 16 ปีที่แล้วผมซื้อราคาเปิดคือ 7,900 บาทครับ ตอนนั้นไม่ใช่ ASICS Thailand เป็นคนเอาเข้ามา 7,900 บาท ก็คุยกับพนักงานขายที่เดอะมอลล์จำได้เลย คุยบอกอยากได้มากเลยพี่รุ่นนี้แบบชอบสีสวยอะไรเงี้ย เขาบอกน้องถ้าอยากได้นะ พี่จะไปคุยที่บริษัทให้ เดี๋ยวน้องซื้อผ่านพี่นะ พี่ลดให้ 40% 7,900 ลดไป 40% ก็ลดไปเยอะนะครับ ในเวลานั้นเราก็โอเค ก็เป็นรองเท้าวิ่งคู่แรกนะครับ ASICS Gel Nimbus 9 นั่นเองครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับรองเท้ารุ่นนี้บ้างนะครับ ASICS Gel Nimbus 25 นะครับ ชอบดีไซน์แบบนี้ไหม หรือชอบดีไซน์แบบเดิมมากกว่านะครับ หรือมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ใส่แล้วรู้สึกยังไงบ้างกับรองเท้าคู่นี้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะครับ มีเพื่อนๆมาคุยกับผมแล้ว บอกว่าใส่คู่นี้แล้วหนักเหลือเกินนะครับ ใส่วิ่งเร็วคงไม่ไหวมันวิ่งเร็วไม่ไหวจริงๆนะครับ สุดท้ายนะครับ ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะครับ ไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุด แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณนะครับ คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่รองเท้าแล้วออกไปวิ่งด้วยล่ะ ลาไปแล้ว สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
แชร์
และกด Subscribe ให้พ่อด้วยนะคะ Subscribe เลยนะคะ